นี่คือเจ้าบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เป็นกล่อง power bank นะฮะ ผม modify ขึ้นมานะฮะ เพื่อตอบโจทย์กับเครื่องเสียง ที่ใช้ในรถยนต์นะฮะ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ หรือ เครื่องเสียงกลางแจ้ง หรือพวกรถแห่ประมาณนี้นะครับ modify มาเป็นกล่องบลูทูธเพื่อให้ใช้งานได้ หลายอย่างนะครับ เพราะว่าตัวของเขานั้น จะใช้รับแค่สัญญาณบลูทูธเปิดเพลง เท่านั้นยังไม่พอก็จะสามารถ ใช้งานชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ พวกพอเป็น power bank ในตัวนะฮะชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ที่แบตหมดนะฮะ นี่ ช่องของเขาเป็น ยู เอส บี ตรงนี้ชาร์จเร็วนะครับผม สองจุดหนึ่ง แอมป์ไฟฉายในตัวนะครับ ใช้งาน สะดวกนะเวลาใช้ส่องหา ในที่มืดนะฮะใช้สามารถใช้งานส่องได้นะฮะเป็นไฟฉายจริงๆนะฮะ กับไฟหลอด แอล อี ดี สองตัวนะ แล้วก็ช่องขาเข้านะครับตัวนี้ที่ชาร์จเข้าเป็นสามรู นะฮะเป็นของ Type C นะฮะแล้วก็เป็นของตูด iPhone แล้วก็เป็นตูดไอ Micro ยู เอส บี เออแล้วก็มีจอแสดงผลอยู่ด้าน หน้าเขานี่นะฮะผมหน้าปัดเนี่ย จะมี สถานะของแบตเตอรี่บอกนะครับผม แบตเตอรี่ของเขานะฮะด้านในของเขาก็ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับสองก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ก้อนละ เก้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์สองก้อนนะฮะอยู่ด้านในนะฮะใช้งานได้ยาวนานจริงๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดของบลูทูธนะฮะเวลาใช้งานก็เปิด ตัวนี้นะฮะเวลาไม่ใช้งานก็ปิดนะฮะสามารถ ใช้งานได้ยาวนานนะฮะ ใช้ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมใช้ไปยาวๆใช้กับบลูทูธนะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแจ็คทิฟฟานี่ อาร์ ซี เอ นะฮะแยกระบบ ซ้ายขวาสเตอริโอออกมาให้แล้วนะฮะกับบอร์ดบลูทูธด้านในนะครับ จะได้ฟังซ้ายขวาแบบระบบสเตอริโอได้เลยนะครับผม เน้นสเตอริโอนะฮะเสียงดีเสียงเพราะนะฮะเน้นออกมานะฮะ เสาตัวนี้ก็เป็นเสาสัญญาณ ห้า จี นะครับผมตัวนี้ modify เป็นเสาตัวนี้เลยระยะไกลนะฮะรับ สัญญาณบลูทูธได้หนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะครับผม ผมทดสอบมาแล้วนะครับผม
มีการเชื่อมต่อนะฮะสแกน นะครับหาบลูทูธเจ้าตัวนี้นะมีการเชื่อมต่อในตัวเลยนะฮะบลูทูธ บี ที ห้าจุดศูนย์ Audio นะก็จะขึ้นอย่างนี้ก็กดเข้าไปเลยก็จะให้จับคู่ จับคู่เสร็จก็จะขึ้นมาอยู่ข้างหน้าข้างบนนะตอนนี้คือจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว
นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เราปิดบลูทูธก่อน อ่าบลูทูธกับกล่องตัวนี้นะเมื่อเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเอาบลูทูธ ตั้งไว้ตรงนี้เลยคอนโซลหน้ารถนะครับ ระยะปิดกั้นระยะขวางทางเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม นะครับ มีแต่คนรีวิวแบบว่าระยะ โล่งๆฮะแบบไปแบบโล่งๆอย่างเงี้ย ไกลๆนะอันนี้ก็ทำได้แน่นอนนะฮะแต่ระยะปิดกั้นนะมีคนรีวิวหรือเปล่านะฮะ ผมให้ดูนะนี่นะ ผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับบลูทูธ เชื่อมต่อกับมือถือตัวนี้ นะครับ อ่าตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปในบ้านนะ ลองดูว่ามันจะยังดังอยู่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวถอยมา อ่าระยะแรก รั้วบ้านก่อนปิดกั้น นี่ อ่ารั้วบ้านปิดกั้น อ่าถอยมานะครับ บ้านอาจจะรกหน่อยนะครับโอ้ไม่มีการตัดต่อนะ อันนี้นะ อ่าทีนี้ประตูบ้านนะ ประตูบ้าน อ่าประตูบ้านอ่าปิด ปิดกั้นไว้เลยอ่าอันนี้ปิดแล้วอ่าถอยไปต่อ ถอยไปต่อนะครับ ระยะนี้ก็ประมาณสามสิบเมตรนะ อาจจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ วางมือถือไว้ตรงนี้ อ่าอันนี้ยังเพลย์อยู่นะ เครื่องยังเล่นอยู่อ่าทีนี้ไปดูว่าเสียงมัน ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ อ่าปิดไว้ปิดไว้เหมือนเดิม อ่าปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้อ่า หมอลำยังเพลย์อยู่ไหม อ่า เพลย์อยู่ไหม อ้าว เงียบ โอ้มันโฆษณานะครับ นี่ มันติดอยู่นะฮะ นี่ ใช้งานได้อยู่นี่เห็นไหม บังอยู่ด้านในนะฮะ เปิด YouTube นะฮะเมื่อกี้นะก็ยังติดอยู่นี่นะฮะ อ่านี่ ตัวนี้มัน พอดีมันโฆษณาของ YouTube อยู่นะครับ เนี่ยยังติดอยู่เลยนะฮะ เนี่ย บดบังนะ ประตูบ้าน แล้วก็ ปิดประตูไว้เลย นะครับ นี่เล่นเหมือนเดิม นี่ เครื่องวางไว้ในบ้านนะครับปิดประตูไว้นะ นี่ เครื่องยังใช้งานปกตินะ เครื่องเขาวางอยู่ตรงนี้เลย นี่ใช้ได้นะสุดยอดแบบปิดกั้นนะฮะมีใครรีวิวแบบนี้หรือเปล่าครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสนใจบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ระยะไกล ระยะปิดกั้นก็ทะลุเข้ามาได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ทักมานะครับ สอบถามเข้ามาได้นะฮะ